สวัสดีครับ วันนี้เรามาท่องเที่ยวกับเรือแสงอาทิตย์ของกรุงเทพมหานคร เริ่มต้นสายจากวัดศรีบุญเรือง ไปสุดปลายทางที่ ตลาดมีนบุรี ซึ่งเป็นเส้นทาง คลองแสนแสบเส้นใหม่ ที่กำลังให้ ทดลองนั่งฟรี เมื่อมีเรือสวนก็จะมีโครงเคลงเล็กน้อย ครับลักษณะของเรือก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ นั่งไปชมวิว ริมฝั่งคลองสองข้างทาง แบบสบายๆ น้ำก็ยังใสสะอาดอยู่นะครับ บรรยากาศร่มรื่น ผ่านสำนักงานเขตคันนายาว รับผู้โดยสาร ระหว่างทางประมาณ 10 โป๊ะด้วยกัน ตลอดเส้นทาง มีความ เป็นอยู่ของ ชาวบ้านริมฝั่งคลอง ที่น่าสนใจอยู่หลายจุด อันนี้ก็เป็นการลอดใต้สะพานทางด่วน สวนกับ รถแสงอาทิตย์ของกรุงเทพมหานคร ล่วงเลยมาแล้วถึงตลาดน้ำขวัญเรียม ที่ มี สะพานเชื่อมระหว่าง
ตลาดน้ำขวัญเรียม
วัดบำเพ็ญเหนือ กับบำเพ็ญใต้ ซึ่งอยู่บนถนนคนละฝั่ง ด้านนี้ก็จะเป็น ถนนเสรีไทย
ด้านนี้
ส่วนเมื่อสักครู่ก็จะเป็นฝั่ง
บำเพ็ญเหนือ
ถนนรามคำแหง
ตลาดน้ำขวัญเรียม
ตลาดน้ำขวัญเรียม วันหยุดสุดสัปดาห์ก็จะมีผู้คนมาจับจ่าย ซื้อของทำบุญไหว้พระ เพื่อความสุขกายสบายใจ พักผ่อนหย่อนใจได้ อย่างมีความสุข เมื่อผ่านตลาดน้ำมาแล้ว สักครู่เดียวก็จะมีการ เปลี่ยนถ่าย เรือ อีกลำหนึ่ง เพราะ ประตูระบายน้ำไม่ได้เปิด เราต้องเปลี่ยนถ่ายเรืออีกหนึ่งลำ เพื่อ เดินทาง ไปยังสุดจุดหมายปลายทางตลาดมีนบุรี